สวัสดีนักเรียนทีมใหม่นะคะ ขออนุญาต ให้ดูสไลด์บนกระดานสักนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วปี 2015 ที่พี่ๆเคยเรียนมามันจะมีแค่ 5 ห่วง ตอนนี้guideline ของ AHA เนี่ย American Heart Association เกี่ยวกับสถาบันโรคหัวใจระดับโลกเนี่ยเขาได้อัปเดต guideline มาใหม่ไกด์ขึ้นทุกๆ 5 ปีนะคะ ในปีนี้เนี่ยเขาก็อัปเดตตัวใหม่มาให้เราเป็นห่วงทั้งหมด 6 ห่วงด้วยกัน ถ้ามองบนสไลด์ก็จะเห็นเนาะว่ามันมีทั้งหมด 6 ห่วง แล้วมันมีห่วงใหม่ขึ้นมา ห่วงอันแรกยังเป็นอันเดิมนะคะ โทรแจ้ง คุณอยู่ที่เกิดเหตุ อันดับแรกคือ scene ต้อง safe ก่อน อันดับที่ 2 ปลุกประเมินคนไข้จะอยู่ในฐาน GRABC อีกฐานหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนั้นรายละเอียดคุณไปเติมเอาในฐานนั้นนะคะ หลังจาก GRABC สถานการณ์ปลอดภัยถุงมือ BSI หรือ PPE ของคุณเนี่ย คุณต้องเตรียมให้พร้อมนะคะถุงมือ mask glove gown glass ท่องให้แม่นนะคะมีอะไรบ้างถุงมือแว่นตา กราวชุดของคุณ หรืออุปกรณ์ของพี่ก็คือชุดดับเพลิงของพี่ ถังดับเพลิง ถัง SCBA หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สถานการณ์ที่พี่จะต้องไปนะคะ สถานการณ์ในบ้านนั้นปลอดภัยไหมคนไข้ปลอดภัยไหม สถานการณ์ที่จะไปเป็นบนถนนไหมอยู่บนพื้นที่ราบที่สูงบนตึก confined space แล้วแต่สถานการณ์ว่าสถานการณ์นั้นคุณจะต้องใส่ PPE หรือ BSI เนี่ยยังไง บางครั้งหนูจะพูดคำว่า BSI บางครั้งจะพูดคำว่า PPE แต่มันคือความหมายเดียวกันนะคะ มันคืออุปกรณ์ป้องกันของเราในสถานที่เกิดเหตุ แล้วแต่สถานการณ์ว่าเราจะเลือกอุปกรณ์ไหนเพื่อป้องกันตัวเรานะคะ ส่วนห่วงต่อไปนะคะเป็น compression ก็คือสัญลักษณ์มือสองข้างก็คือ CPR ในฐานนี้ที่พี่จำเป็นจะต้องเรียนรู้ กดลึกกดร้อยปล่อยสุดอย่าหยุดกดเกิน 10 วินาทีคืออะไร กดลึกคืออัตราการกดลึกเนี่ยปี 2020 เราเน้นย้ำเลยว่าให้มันเป็น1ส่วน2ของร่างกาย แบ่ง posterior anterior และ bacterior เพราะฉะนั้นมันจะมีแค่ 3 ส่วนเท่านั้น มองด้านข้างแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ด้านหน้าก็คือด้านหน้าอกของคนไข้นะคะ กึ่งกลางก็คือช่วงบริเวณกลางของลำตัว ส่วนที่ 3 คือส่วนตั้งแต่กลางไปถึงกระดูกพื้นหลัง เราจะแบ่งเป็น 3 ส่วน แล้วจะรู้ได้ยังไงว่า เรากดได้ระดับที่ถูกต้อง มันถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่จะต้องมาฝึกกดหุ่นที่วางอยู่ตรงหน้าเนี่ย เพราะว่ามือเราเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก มือเราจะมีกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยเวลาฝึกบ่อยๆ มันจะเกิดความจำ มันจะเกิดระยะความจำ สมองพี่จะสั่งการให้กดเท่านี้แหละ เวลาพี่ไปกดคนจริงๆ พี่ก็จะกดได้เท่านี้นะคะ ตัวที่3เนี่ยเป็นอุปกรณ์ AED ซึ่งพี่ก็เคยเห็นอยู่แล้วแหละว่า AED เนี่ยเคยมีมาเรียนมาสอนกันอยู่แล้ว AED มีหลายประเภทนะคะ มีหลายยี่ห้อ แต่การใช้งานเหมือนกันหมด คือเปิดแปะเสียบ เปิดอะไรเปิดเครื่องแปะอะไรแปะแผ่นอิเล็กโทรดเสียบก็คือเสียบตัวอิเล็กโทรดเนี่ยเข้ากับเครื่อง AED เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูด้วยนะคะ ข้อควรระวังก็คือระวังแก๊สระวังน้ำมันระวังน้ำคนไข้ต้องอยู่บนพื้นราบเวลากด CPR เนี่ยคนไข้ต้องอยู่บนพื้นราบเท่านั้นอยู่บนโซฟา CPR ได้ไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้
จะอธิบายคร่าวๆนะคะ หน้าอกคนเราเนี่ยเวลากด หน้าอกนะ จุดที่เราจะกดคือกึ่งกลางบริเวณหน้าอก กึ่งกลางบริเวณหน้าอกเนี่ยมันจะมีกระดูก sternum เนี่ยกระดูกกึ่งกลางหน้าอกนะหัวใจอ่ะอยู่ตรงนี้นะ ใต้กระดูกกึ่งกลางหน้าอก เพราะฉะนั้นส่วนที่เราจะกดเนี่ยเราจะใช้อุ้งมือของเรา กดไปบริเวณกึ่งกลางของหน้าอกนะคะ ในอัตรา1/3ของร่างกายในเชิงราบ1/3ของร่างกายในเชิงราบนะคะ อัตราความเร็วอยู่ที่ 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาที ไม่ได้หมายความว่าใน 2 นาทีพี่ต้องกด 120 ครั้งนะ แต่ค่าเฉลี่ยเหมือนที่ครูเอกพูดว่าใน 15 ถึง 18 วินาที คุณต้องกดให้ได้ 30 ครั้ง อันนั้นคือ High Quality CPR อันดับต่อไปเป็นห่วงที่ 4 ก็คือรถพยาบาล เมื่อพี่ช่วยแล้ว กดหน้าอกแล้ว ใช้ AED แล้ว ต่อไปเป็นหน้าที่ของรถพยาบาล หน่วย advance จะต้องเข้ามาทำการช่วยเหลือ ก็คือใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ ต่อไปเป็นห่วงที่ 5 ห่วงที่ 5 ที่เป็นรูปนอนเนี่ยคือเป็นรูปที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้ว เป็นการดูแลของใน in hospital การดูแลที่พี่ๆทุกคนจะได้ทำคือ pre hospital คือก่อนจะถึงห่วงก่อนถึงโรงพยาบาลนะคะ แล้วห่วงที่มันอัปเดตขึ้นมาอันสุดท้ายเนี่ยก็คือการดูแลต่อเนื่องหลังจากที่คนไข้แม้กระทั่งอยู่ในโรงพยาบาลและออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว เพราะว่าผู้ที่เกิด cardiac arrest เนี่ย เกี่ยวกับระบบหัวใจเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นซ้ำ พูดง่ายๆพี่อาจจะต้อง CPR คนคนเดิมซ้ำถึง 2-3 ครั้งนะการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานอย่างที่น้องบอกปลุกไม่ตื่น มีอะไรอีก นอกจากปลุกไม่ตื่นแล้วคนเมาปลุกตื่นไหม บางครั้งมันไม่ตื่นนะ การวัดสัญญาณชีพจร ตอนนี้เพราะปกตินะคะอยู่ที่ 60 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีนะคะเวลา CPR หรือกดหน้าอกเนี่ย C ย่อมาจาก cardio ที่แปลว่าหัวใจนะคะ P ย่อมาจาก pulmonary ก็คือปอด R ย่อมาจาก resuscitation คือการช่วยฟื้นกระบวนการ ปอดกับหัวใจให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ จึงเป็นชื่อย่อว่า CPR นะคะ เพราะปอดกับหัวใจไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งทำงาน ชีวิตถึงจะมีโอกาสรอด ปอดและหัวใจต้องทำงานร่วมกัน สมองขาดเลือดได้ไม่เกินกี่นาที 4 นาทีนะคะ ไม่ตอบสนอง ไม่หาย ใจไม่มีชีพจรนะคะคำเขาไม่ได้ แล้วถ้าเขาบอกว่าหายใจเฮือกรู้ไหมหายใจเฮือกเป็นยังไง เคยเห็นปลาในตลาดที่มันงับอากาศไหม อย่างเงี้ยเคยเห็นไหมคะ ปลาเวลามันจะงับอากาศเนี่ยในตลาดอ่ะคือมันใกล้ตายแล้วเพราะมันขาดออกซิเจน อาการแบบนี้มันไม่ใช่อาการหายใจ แต่เขาเรียกว่าสภาวะงับอากาศ สมองเราสั่งงานให้ร่างกายเรางับอากาศ เพราะว่าอากาศมันไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ถ้าเกิดอาการแบบนี้เรา CPR ได้ทันทีนะคะ ตรวจสอบสถานการณ์ ตรวจสอบเสร็จขอความช่วยเหลือโทร 1669 ทำชีพจรใช้เวลา 5-10 วินาที อย่างที่ครูเอ็กซ์บอกว่าเราจะตรวจสอบหรือว่าห้ามหยุดกดหน้าอกเนี่ย ทุกอย่างจะอยู่ที่เลข 10 นะคะ 10 วินาทีเท่านั้น คำชีพจรได้ไหมคำไม่ได้ปั๊ม คำไม่ได้ปั๊ม ถ้าสมมุติเขายังมีสติเนี่ย เขาจะปัดมือเราออกทันทีนะคะ แต่ถ้าเรากดไปแล้วเขาไม่หือไม่อือนั่นก็คือใช่เราคำไม่ได้ การกดหน้าอกเราจะกดหน้าอก 30 ครั้ง เป่าปาก 2 ครั้ง แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ทาง AHA เขาก็มีไกด์ออกมา ไม่ใช่ข้อบังคับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นข้อกำหนดว่าจะไม่ทำการช่วยหายใจโดยใช้ mouth to mouth หรือปากต่อปาก หรืออุปกรณ์ที่เกิดการแพร่กระจายทางระบบหายใจหรือ airborne นะคะ ให้งดใช้อุปกรณ์เหล่านั้น ต่อไปเรามาถึงเครื่อง AED ตอนนี้มันมี guideline ตัวใหม่ของ AED ที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือปกติเวลาพี่กดหน้าอก 30 เป่า 2 กดลึกกดร้อยปล่อยสุด อย่าหยุดกดเกิน 10 วินาที ไม่ช่วยหายใจจนมากเกินไป เพราะช่วยหายใจมากเกินไปปอดไปเบียดหัวใจ หัวใจทำงานไม่ได้นะคะ ความพอดีพอดีจะทำให้ปอดและหัวใจทำงานพร้อมกันแบบพอดีพอดี แต่ guideline ตัวใหม่นี้มีเพิ่มมาเรื่อง AED เน้นเรื่องสำคัญคือ ตอนที่พี่ใช้ AED เนี่ย เมื่อก่อน เครื่องมันจะบอกว่า เครื่อง แนะนำให้ทำการช็อค เครื่องกำลังชาร์จใช่ไหมคะ หลังช็อตแล้วเราค่อยกดหน้าอกใช่ไหมคะ แต่ guideline ปี 2020 นี้ ตอนที่เขาบอกว่าเครื่องกำลังทำการชาร์จ หมายถึงกำลังชาร์จไฟเข้าเครื่องเนี่ย เราต้องช่วยกดหน้าอกทันที จะไปหยุดกดก็ต่อเมื่อมันชาร์จพลังงานเสร็จแล้ว แล้วพร้อมที่จะกด เราจะต้องเคลียร์สถานการณ์ เคลียร์คนของเรา เคลียร์ผู้ช่วยเหลืออีกหนึ่งครั้งนะคะ หนูจะไม่บอกว่า ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย แต่ในที่นี้หนูจะพูดคำเดียวสั้นๆ ชัดๆ ดังๆ ทุกคนเคลียร์ เคลียร์หมายถึงตั้งแต่หัวจรดเท้าเอาให้มันเคลียร์
สถานการณ์นะครับ เข้า scene นะครับ Scene safety นะครับ ไม่มีไฟควันน้ำมันแก๊สหรือไม่ เปียกน้ำ คนไข้ไม่อยู่กลางถนนคนไข้บ้านคนไข้ไม่มีหมาไม่มีสัตว์ร้ายนะครับ ทำการ ESI
แปะแผ่นบริเวณอกชายผู้ป่วยด่วน
สวมแมสแดชโค้กดาวรองเท้าบูทนะครับ เข้าไป
หยุดแบตเตอรี่ด่วน
ปลุกเรียกนะครับคุณ ที่ใส่ชุดดับเพลิง คนนี้นะครับที่ใส่แมสสีเขียว
รอเลย
เวลาที่ขอความช่วยเหลือเขาโทรหาบอกระบุรูปพรรณสัณฐานเลยครับไม่ใช่เรียกพี่พี่พี่เขาก็ไม่รู้ว่าเรียกฉันหรือเปล่าพี่พี่โทร1669พร้อมเครื่อง AED รถพยาบาลมาด้วยครับ เสร็จปุ๊บ
แปะแผ่นบริเวณหน้าอกตัวผู้ป่วยครับ
2 นิ้ว จับ ทำชีพจรแคโรติดมือแตะหน้าผากนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คนไข้ไม่มีชีพจรไม่หายใจ2นิ้ววัด จากลิ้นปี่ขึ้นมา2นิ้ววางมือ แขนตึง ทำการกดหน้าอก
ที่ฝั่งนี้มองเห็นหรือเปล่าคะ
4 5 6
กดหน้าอกนะคะกดลึกกดร้อยปล่อยสุดแล้วอย่าลืมอย่าหยุดกดเกิน10วินาทีนะคะและไม่ช่วยหายใจจนมากเกินไป คนที่นำ
9
AED มา ทุกครั้งที่นำ AED มาจะต้องวางเหนือศีรษะคนไข้ AED มาแล้วนะคะ คนกดต่อเนื่องนะคะกด30เป่า2ตอนนี้สถานการณ์โควิดงดช่วยการหายใจนะคะ เปิดเครื่อง AED เปิดแปะเสียบ แผ่นจะมีแผ่นผู้ใหญ่กับแผ่นเด็กนะคะมันจะไม่เหมือนกันถ้าเด็กขอให้ใช้แผ่นเด็กแผ่นผู้ใหญ่ก็ขอให้ใช้เป็นแผ่นผู้ใหญ่นะคะ
แปะแผ่นนำไฟฟ้าและต่อกับเครื่องให้เรียบร้อย และต่อกับเครื่องให้แน่นกว่านี้
ในแผ่นเนี่ยจะมีสัญลักษณ์บอกว่าให้แปะตรงไหนแผ่นขวา อยู่ใต้ไหปลาร้า2นิ้วด้านขวาอีกหนึ่งแผ่นอยู่ซี่โครงซ้ายนะคะ
แปะแผ่นนำไฟฟ้าและต่อกับเครื่องให้แน่นกว่านี้
คุณกดต่อไปก่อนนะคะไม่ต้องช่วยต่อค่ะ เวลาเราแปะแผ่นเราต้องไม่รบกวนการกดหน้าอกของเพื่อนร่วมงาน
แปะแผ่นนำไฟฟ้าให้แน่นกว่านี้
แปะแผ่นแล้วนะคะ แปะเสียบ
กรุณาเปลี่ยนแผ่นแปะอันใหม่
เสียบ
กำลังวิเคราะห์ผู้ให้ไฟฟ้าหัวใจ
เครื่องวิเคราะห์อย่าสัมผัสตัวผู้ป่วย เห็นที่หนูทำไหม
อย่าแตะต้องตัวผู้ป่วย
ถ้าเราบอกเขาถอยค่ะบางทีเขาไม่ได้ยินเพราะเขากำลังมีสมาธิกับการหน้าอกเราจะบอกเขาด้วย
แนะนำให้ทำการช็อก
ภาษามนุษย์เครื่องแนะนำให้ทำการ
ขอเสียบ
กำลังชาร์จ
ช็อก
ขอเสียบได้ไหมครับ
นี่พอเสียบแล้วเครื่องแนะนำให้ทำการช็อก
อยู่ห่างจากผู้ป่วย
ตอนที่เครื่องบอกว่าแนะนำให้ทำการช็อต
ชาร์จพร้อมกับจุดเครื่องช่วยเหลือนี้
เราจะกดหน้าอกรอ แต่ถ้าปุ่มสีส้มขึ้นคือพร้อมใช้งานเราจะต้องเคลียร์3 2 1เตรียมช็อตค่ะ
ครับ ครบแล้ว
คนที่เอา AED มาเป็นคนกดต่อ
เริ่มกดหน้าอกต่อทันที
พี่ CPR holder ค่ะต้อง holder AED ทำไปแบบนี้จนครบ 2 นาที เครื่อง AED จะทำงานทุกๆ 2 นาทีก็คือ Analyze มันจะทำการประเมินคนไข้ทุกๆ 2 นาที เวลาครบ 2 นาทีเราจะต้องเปลี่ยนคนกดหน้าอก เพราะประสิทธิภาพการกดหน้าอกของเราเนี่ยของมนุษย์ทุกคน มันจะมีพลังเหลือเฟือใน 2 นาทีแรก แต่ถ้าคุณกดต่อไปเรื่อยๆ ผลวิจัยมันออกมาว่าการกดหน้าอกที่ต่อเนื่องเนี่ยพละกำลังเราน้อยลงทำให้ High Quality CPR เนี่ยมันได้ไม่เต็ม 100% เขาถึงออกมาว่าให้เราเปลี่ยนคนกดหน้าอกทุกๆ 2 นาที หรือเมื่อคุณเหนื่อย เพราะถ้าคุณเหนื่อยแล้วคุณก็จะไม่ได้ High Quality CPR คุณก็ต้องบอกเพื่อน สมมุติว่าหนูกดยังไม่ครบ 2 นาทีเลย หนูเปลี่ยนคนกดได้ไหม ได้นะคะ ถ้าคุณเหนื่อยขอให้คุณแจ้งเพื่อนคุณ และให้เพื่อนคุณเป็นคนช่วยกด ถ้าคนอื่นกดไม่เป็นเลย เป็นคนที่ไม่เคยเรียนเลย ให้เขาช่วยกดหน้าอกได้ไหม ได้ไหมคะ ได้นะคะ เพราะคุณเรียนมาแล้วนี่ คุณบอกเขาได้ว่าเขาต้องกดยังไง เขาต้องทำแบบไหนนะคะ หลังการติดแผ่น AED แล้วแผ่นอิเล็กโทรดสามารถใช้กับคนไข้ได้แค่1คนเท่านั้น 1 แผ่นใช้แล้วใช้เลยทิ้งไม่มีการใช้ซ้ำ เพราะว่าตัวเหล็กมันจะไม่ทำงานแล้ว กระแสไฟมันจะปล่อยได้ไม่เต็มที่เพียงพอนะคะ1แผ่นมีมูลค่า 1,800 ถึง 3,600 บาท เพราะฉะนั้นเวลาคุณแปะขอให้คุณทำความสะอาดคนไข้ด้วย ถ้าคนไข้ตัวเปียกน้ำให้เช็ดเฉพาะบริเวณที่เราจะแปะแผ่นอิเล็กโทรดไม่จำเป็นต้องเช็ดทั้งตัว ถ้าคนไข้มีขนหน้าอกในเครื่องมันจะมีมีดโกนมาให้ เพราะฉะนั้นคุณก็โกนเฉพาะบริเวณที่จะติดแผ่นเท่านั้นนะคะ ห้ามใช้เครื่อง AED กับคนไข้ที่อยู่บนพื้นที่เสี่ยง คืออะไร มีศักไฟฟ้า โดนกระแสไฟฟ้าช็อตมาแล้วไฟฟ้ายังไม่ตัดไฟ แต่ถ้าตัดไฟแล้วคนไข้อยู่บนพื้นที่ปลอดภัยสามารถช็อตได้ไหมคะ ช็อตได้นะ โดยเฉพาะคนไข้ที่โดนไฟช็อตมาเนี่ย AED มีผลมาก เพราะว่า AED ทำการกระตุกกระตุ้นหัวใจด้วยระบบไฟฟ้าเพื่อให้มันกลับมา AED เนี่ยค่ะมันเหมือนการรีเซ็ตคอมพิวเตอร์ ลองจินตนาการนะว่าหัวใจคนเราเนี่ย หัวใจคนเรามันเป็นกล้ามเนื้อนะ กล้ามเนื้อที่มันเป็นไฟฟ้า หัวใจของเราเนี่ย เป็นกล้ามเนื้อชนิดเดียวที่มีศักย์ไฟฟ้ ด้วยตัวของมันเอง เวลาพี่เอาเครื่อง AED ไปช็อตมันเนี่ย มันเหมือนการ reset คอมพิวเตอร์ ระบบที่มันกำลังรัวอยู่หัวใจเต้นพลิ้วเนี่ย มันจำเป็นต้องมีการ reset เหมือนคอมพี่เอ๋ออะค่ะ พี่ต้องใช้อะไร พี่ต้องทำการ reboot เครื่อง reset เครื่องใหม่ เหมือนกันหัวใจคนเราก็เหมือนกัน เครื่องตัวนี้ไม่ได้ช่วยคนตายให้รอด แต่ช่วยเฉพาะคนที่มีคลื่นหัวใจผิดปกติเท่านั้น เครื่อง AED ไม่มันก็มีข้อควรระวังด้วย มีคำถามอะไรสงสัยไหมคะสำหรับ AED
กระแสไฟฟ้า 150 ถึง 200 จูลครับ
แล้วแต่เครื่องเลยค่ะพี่แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน แต่กระแสไฟฟ้าเนี่ยจะปล่อยเริ่มต้นที่ 120 ในโหมดเด็กนะคะ แผ่นเด็กอย่างที่หนูบอกว่าแผ่นมันจะไม่เหมือนกัน แต่ละยี่ห้อก็ปล่อยไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเซลล์เขาจะบอกพี่ว่ามันปล่อยเท่าไหร่นะคะส่วนมากก็ 120 ไม่เกิน 200 จูลนะคะ มีคำถามอีกไหมคะ แปะสลับกันได้ไหมแผ่นอิเล็กโทรดแปะที่นี่หรือที่นี่ได้ไหมแปะได้ไหมสมมุติว่าอ่ะแผ่นนี้เขาบอกว่าให้แปะ จริงๆ แปะแบบนี้ใต้ไหปลาร้า2 นิ้ว ถ้าหนูแปะอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
มองแผ่นนะ อย่ามองอย่างอื่น แปะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ แปะได้ไหมแปะได้แหละ แต่มันใช้งานไม่ได้อย่างที่เพื่อนบอกจริง เพราะว่าการทำงานของมัน ไฟฟ้าค่ะ มันเป็นไฟฟ้าแบบหมุนทางเดียว เพราะฉะนั้นการช็อตหัวใจเนี่ยมันไม่ได้ช็อตแบบนี้ แต่มันคือการส่งกระแสไฟฟ้าผ่านเสี้ยวใดเสี้ยวหนึ่งของหัวใจ ไม่ได้ช็อตหัวใจเต็มๆนะ ถ้าช็อตหัวใจเต็มหัวใจแย่ไหมเวลาโดนไฟช็อตมันไหม้ไหมไม่นะ เพราะฉะนั้นมันผ่านแค่ช่วงใดช่วงหนึ่งของส่วนห้องหัวใจนะคะ เพื่อให้กระตุกกระตุ้นไฟฟ้าในหัวใจให้กลับมา reset ใหม่ และทำงานในสภาพปกตินะคะ หลังจากการทำช่วยเหลือ CPR AED แต่ถ้ารถ advance ยังไม่มา เราก็จะจัดท่ากอดหมอนข้างให้กับคนไข้ เราเรียกว่าท่า recovery position ก็คือท่าตะแคงคนไข้ ตะแคงนะ ไม่ใช่คว่ำหน้าคนไข้ แต่ต้องตะแคงหน้าคนไข้เข้าหาเรา เพื่อให้เราเนี่ยยังสังเกตอาการของคนไข้ได้ ถ้าคนไข้กลับไปหมดสติอีกครั้ง กลับไปไม่หายใจอีกครั้งให้พลิกตัวกลับไปและทำการ CPR ต่อนะคะ เหมือนห่วงตัวสุดท้ายที่หนูบอกว่าโอกาสที่คนไข้เนี่ย cardiac arrest ไปแล้วรอบนึงเนี่ยจะกลับมาอีกรอบนึงคือไม่หายใจอีกรอบนึงเนี่ยมันค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง standby CPR โหมด 2 ไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังทบทวนการทำ CPR และการใช้เครื่อง AED
เก่งห้วยขวางอยู่ไหนจ๊ะยกมือขึ้น
การใช้เครื่อง AED ของเจ้าหน้าที่
ไม่
ในโครงฝึกทบทวน ของสำนักป้องกันนะครับว่าจะใช้ หุ่นแบบนี้ในการปั๊มแล้วก็ทดลองการใช้เครื่อง AED นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
มือถนัดอยู่ไหน เอามาหนึ่งชี้ อ่ะชี้ไว้ จะได้ไม่งงอ่ะ2 นิ้วคู่กัน อ่ะ
พี่กุ๊กถนนจันทร์นะครับ
ปล่อยหน้าอกคือให้สุดด้วยนะคะคุณอยากเห็น
ทำการทำ CPR
เลือดมันจะไม่ไปเลี้ยงสมองคือแรงส่งมันไม่พอค่ะถ้าเราไม่ปล่อยขึ้นสุดเนี่ยมันเหมือนการบีบปล่อยสายยางไม่สุดพอปล่อยสายยางไม่สุดที่บีบไว้อย่างนั้นน้ำมันก็ออกแค่นั้นแหละAED มาเลยพี่ เครื่องกดได้แล้วเรา MOD
ขอดีคนละหกขอดีมาแล้ว
เพื่อนใครอยู่เนี่ยจับเวลาเพื่อนด้วย เขากด30 ครั้งใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้แผ่นไหน ทำอะไรก่อนทำอะไรก่อนทำอะไรก่อน AED มาทำอะไรก่อน
เปิด
ทำอะไรก่อน
แปะ เปิดแปะเสียบเปิดแปะเสียบ
เปิดแปะเสียบ นะเพื่อนบอกอยู่นะเปิดแปะเสียบเปิดแปะเสียบ
เปิดเครื่อง
เปิดเหมือนกลัวเครื่องนะ กลัวเครื่อง
ขั้นตอนการใช้เครื่อง AED มาถึงปุ๊บก็ทำ3ขั้นตอนนะครับก็คือเปิด แปะเสียบเปิดก็คือการเปิดเครื่องนะครับหลังจากนั้นทำการแปะแผ่น ที่บริเวณตำแหน่ง ที่ต้องการวิธีการดูตำแหน่งที่แปะคือดูได้จากหลังแผ่นได้เลย ดูได้จากหลังแผ่นได้เลยนะครับก็ทำการแปะพอแปะแผ่นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องจะทำการวิเคราะห์และประมวลผลต่างๆให้เราให้ทำตามเครื่องได้เลย หลังจากนั้นแล้วขั้นตอนต่อไปคือทำการเสียบ ฝาเสียบ ขั้นตอนที่2นะครับทำการเสียบนะครับระหว่างปลั๊กเข้ากับตัวเครื่อง AED ในระหว่างที่เครื่องทำการชาร์จนะครับให้เราทำการ CPR ต่อเนื่องไปก่อน จนกว่า เครื่องจะ ทำการช็อคพอช็อคเสร็จเรียบร้อยแล้วต้อง ทำการปั๊มต่อได้เลยนะครับ ปั๊มต่อเลยปั๊มต่อเลยครับ